สวัสดีครับผมครูไก่นะครับวันนี้ผมจะมาสอนกระโดดเชือก3ท่าแบบเทพๆนะครับแค่กระโดดเป็น3ท่านี้คุณก็ดูเท่ในสายตาคนอื่นเลยนะครับถ้าเพื่อนๆพร้อมกันแล้วก็มาดูกันเลยครับ
ถ้าพร้อมกันแล้วก็มาเริ่มฝึกไปพร้อมๆกันได้เลยนะครับ สำหรับท่ากระโดดเชือกเท่ๆนะครับท่าแรกมีชื่อว่าท่า Boxer Step นะครับท่านี้เป็นการกระโดดเชือกแบบนักมวยนะครับและเป็นท่าที่ผมชอบใช้มากๆส่วนใหญ่จะเห็นผมใช้ท่านี้บ่อยนะครับลักษณะการกระโดดก็คือการสลับซ้ายขวานะครับแต่จะมีจังหวะการย่ำเท้านะครับ2ครั้งแล้วก็สลับไปเรื่อยๆเลยนะครับท่านี้เป็นท่าพักสำหรับคนที่กระโดดมานานๆแล้วเหนื่อยนะครับแถมดูเท่นะครับกระโดดได้เรื่อยๆนะครับท่านี้กระโดดได้นานมากๆมาถึงท่าที่2นะครับท่าที่2มีชื่อว่า Jogging Cross นะครับหรือการวิ่งอยู่กับที่แล้วก็ไขว้แขนไขว้เชือกไปเรื่อยนะครับคล้ายๆกับท่า Basic Cross นั่นเองนะครับต่างกันตรงเท้าสำหรับท่านี้นะครับเป็นท่าที่ค่อนข้างเหนื่อยนะครับเอาไว้เรียกพลังงานนะครับผมท่านี้แต่ดูเท่นะครับจากที่เห็นในคลิปนะครับก็จะเป็นการไขว้แขนเนาะจริงๆแค่ไขว้แขนได้ก็เท่แล้วเนาะ มาถึงท่าที่3นะครับท่าที่3มีชื่อว่าท่า Footwork นะครับท่า Footwork ก็คือเป็นการกระโดดแบบท่าเต้นนะครับหรือว่าเป็นท่าแบบ เต้นในยุค 90 เนาะคล้ายๆกับ Running Man อะไรประมาณนี้เนาะท่านี้นะครับจะเป็นการสลับซ้ายขวาอย่างที่เห็นนะครับคล้ายๆกับท่า swing kick นั่นเองแต่มีการกระดกปลายเท้าเนาะ สำหรับคนไหนที่เริ่มฝึกใหม่นะครับแนะนำให้กระโดดแล้วก็ยกเท้ามาด้านหน้าสลับไปเรื่อยๆนะครับท่านี้เหนื่อยเอาเรื่องนะผมแถมให้อีกหนึ่งท่านะครับคือ DB Cross นะครับหรือ Double Under นะครับคนไหนที่ยังฝึกท่านี้ไม่เป็นนะครับก็ กดลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ
เป็นไงกันบ้างครับสำหรับ3ท่ากระโดดเชือกแบบเทพๆแค่กระโดดเป็น3ท่านี้ก็ดูเท่ขึ้นมาแบบโหเป็นร้อยเท่าเลยนะครับสำหรับคนไหนที่ยังกระโดดไม่เป็นนะครับผมทิ้งลิงก์วิธีการกระโดดแต่ละท่าไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับถ้าเพื่อนๆชื่นชอบคลิปวิดีโอนี้นะครับก็ขอคนละ1ไลค์คนละ1แชร์คนละ1 subscribe นะครับที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไปหลังจากนี้นะครับสำหรับวันนี้ครูไก่ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ